ที่เก่า
มันลงมาทีละร้อยเหรียญทีเดียว
เวลาเดิม
ไม่เป็นไรได้เลย
วันนี้วันนี้ป้าให้เท่าไหร่
ห้าร้อย
ห้าร้อยนี่กี่คน
ห้าคน
ห้าคน
ใช่
หนึ่งสองมามาด้วยดิ
มาม่าแบ่งกับป้าคนห้าสิบ
โอเคพี่นัทเท่าไหร่ร้อยหนึ่ง
ที่นั่นก็ร้อยหนึ่ง
โนร้อยหนึ่ง
เอาลาบูบูนะ
ลาบูบูอ่ะขอลาบูบูไว้
อะไรนะ
ขอลาบูบูไว้
ลาบูเออเดี๋ยวไปเอาตู้ลาบูบูเลย
คนละร้อยอ่ะ ที่เก่าเวลาเดิมที่ตู้คีบนะคะฟิวเจอร์
เราไม่ที่เอาห้าเอาที่ให้
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใครแพ้มีมีการแข่งขันกันใช่ไหม
ใช่ใครได้พอยต์มากสุด
อ่ามีการ ใครได้ point มากสุด
หรือตุ๊กตาล่ะ
และ
คือ
แล้วเราได้อะไรอ่ะ
ตุ๊กตามันมีพอยต์ด้วย
อ่าได้อะไรถ้าถ้าถ้าเกิดแพ้แล้วได้อะไร
ยังไม่รู้เลยเขายังไม่มีตั้งกติ
เอาดีดหัว ใครชนะโดนดีดหัวแล้วกัน
โอ้ยใครชนะโดนดีหัว
<laughs> เพราะคนนี้คนนี้ชนะอยู่แล้วอ่า เรามาตั้งกฎให้หน่อยใครชนะแล้วได้อะไร
ไม่รู้
อ่าไม่รู้พี่พี่อาทิตย์ได้ชนะแล้วได้อะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่าชนะแล้วเดี๋ยวเลยให้ตังค์คนละร้อย <laughs> อ่ะชนะแล้วได้เพิ่มอีกร้อยหนึ่ง นะ อ่ะอ่ะอ่ะตอนนี้คือเรามาแข่งกัน มาร์คแค่เป็นกรรมการนะ ใครชนะได้อีกหนึ่งร้อย พี่ทิศใครชนะได้อีกหนึ่งร้อยนะ อ่าโน เรียกอลิมาบอกด้วยใครชนะได้อีกหนึ่งร้อย ตอนนี้เริ่มแลกเหรียญเท่าไหร่ละคะ
ได้ครั้งละสองร้อย
อ๋อครั้งละสองร้อย
วาดงอน
อันนี้เท่าไหร่สองร้อยบาท สองร้อยนี่แถมเท่าไหร่
คนละสิบสามเหรียญอ่ะอันนั้นนำไปสิบสาม
ครับ อ่าสิบสามเหรียญ
เมื่อกี้ได้มาสิบสี่ก็คือมาเป็นหนึ่ง
อ๋อหนึ่งร้อยบาท
วันนั้นวันนั้นใช้หนี้มาสองเหรียญ
ไม่เกี่ยวครับ
โอ้โหดูดิ
<laughs> มีกันทวงหนี้กันแบบนี้เหรอ
ต้องบอก ต้องบอกไม่เกี่ยว
อ๋อทวงหนี้กันแบบนี้พี่ที่ได้ยัง อ๋อน้องแรกอยู่เหรอ อันนี้มือแลกเงินใช้สแกนเหรอคะ อ๋อ ล่วงอยู่ข้างล่างอีก
ได้ไปแล้ว
ใครได้ point เยอะจะได้อีกหนึ่งร้อยบาท <laughs> คนนี้ต้อง
นี่แชมป์เก่าสองสมัยครับ
แชมป์อ๋อแชมป์เก่า
แชมป์สองสมัยแต่คนนี้
อันนี้แชมป์ใหม่
คนนี้ก็แชมป์เก่าเออเขาจะมาค้นแชมป์
เอาแชมป์ มาคนแชมป์คนนี้มั่วมา
<laughs>
<laughs> ใครชนะได้อีกหนึ่งร้อย
โอ้ดูดูดู
โอ้ โอ้
ตามมาลิตามมาลิ
<laughs> นักเล่นทั้งหลาย อันนี้ตัวแถม
เขาไปได้
โอ้ยหนีกันใหญ่เลยเว้ย
อ๋ออันไหนอะคะ
ยังไม่ได้ อันนี้ดูเชิงดูเชิงโอ้โห มืออาชีพ มืออาชีพทั้งนั้น
เอออันนี้ไปไหนแล้ว
alif หาย alif ไปแบบ
อันนี้เขาซุ่มซุ่ม
ซุ่มไปนู่นแล้วอันนี้มาแล้วมาแล้ว
เออโดนไปสองเหรียญแล้ว <laughs> ไม่ได้เลย
โดนสองเหรียญแล้วยังไม่ได้เลยโดนไม่กี่เหรียญแล้ว ยังไม่ได้เล่นเลยไปแอบดูพ่อลูกนะคะ
อยู่ไปมันวิ่งมาขนาดนี้
มีหยอดแล้วหนึ่ง
ถึงว่าว้าวเข้าไม่เห็น กระแทกนี้อุ้ยโอ้ยได้แล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อันนี้ได้ได้ได้ อันนี้กระแทกโอ้ไม่รู้อะไรบอกไม่ได้ว่ะดึงเข้าดึงออกบอกไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่เอา
ดึงเข้าดึงออก ดึงเข้าดึงออก มาป้าซ้ำเอง
โอ้โห
ไม่เอาดีกว่า
ต้องต้องอยู่ฝั่งนู้นหน่อยดิ
ไม่ได้อะมันหนัก
ไม่ได้
เอาเหรอ
ไม่ละวัดดวงอย่าไปคิดเยอะ
นี่ได้แน่
โอ้โห
ๆหนักกว่าเดิมอีกป่ะ
หนักกว่าเดิมอีก
โอ้โห
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไอ้ที่ที่เอาตรงหัวหมดไปกี่
เอาเมื่อกี้ง่ายแล้ว มา
โอ้โหของป้าหนักกว่าเดิมอีกไปไกลกว่าเดิมอีก
เออ ดี
อีกทีอีกทีมันเขี้ยวมันเขี้ยว
ไม่ได้ไม่เอา มันเที่ยว
เดินไปกี่เหรียญแล้วเนี่ย
โดนแล้วดิสงสัยวันนี้ปลาไทย อ่าช้อนตูดแล้วกันถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้
เออ
ช้อนตูด โอ้โห มันเที่ยวอ่ะ
ไอ้เขี้ยวมันเขี้ยวโดนอีก
มันเที่ยว โอ้ยมันเข้าที่
มาเข้าที่เลยจบหมดเลย
กู
ขานู้นหมดไปแล้วนะจ๊ะใกล้หมดแล้วอ่า มาลุ้นมาลุ้นไอ้นี่ขี้เหนียว <laughs> ไม่หนีบสักที อ่า <laughs>
เดินได้นะ โอเคได้ เลยไปไหม โอเคพอดีพอดี
โดนไปแล้วหนึ่งเหรียญ <laughs> มีซุ่มมีซุ่มอุ้ยไกลแล้วไกลแล้ว โอ้โหมีวนมีวน มีวนมีวนโอ้โห โอ้โห โอ้โห
ข้ามป่อง
ไกลแล้วไกลแล้ว มันเด้งข้ามรูไปได้ เอาใหม่ไปนั่นน่ะ
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหได้แน่ๆได้แน่ๆโอ้โห ต้องเอาสีชมพูอ่ะ มันเขี้ยวมันเขี้ยว มันเขี้ยวมันเขี้ยวโอ้โหโอ้โหเทคนิคเทคนิค ได้แน่ๆเที่ยวนี้อาสีแดง ไปหนีบอะไรก่อนมิละ ไปหนีบอะไรก็หมดไปเยอะเลยแกงนี้ยังลุ้นอยู่ตรงนี้
ทำไปเล่น
ไม่เอาแล้วหนีแล้ว
แต่มันไม่มีตัวเด้งเลย ไม่มีตัวเด้งเลย
โอ้โหมีคำนวณก่อนด้วย
ไม่ได้นี่
โอ้โหโอ้โหเหลือน้อย สงสัยจะเป็นผู้แพ้แล้วแหละ มันมีเวลานะรอนานไม่ได้ ได้แน่ๆอุ้ย กินขนมดีกว่า อร่อยกว่าเยอะ
นะ อะไรนะ
โดนพอดีเลยโดนไปกี่เหรียญแล้วลูก
ทำไมตรงนี้มันขี้ไปเลยวะเมื่อกี้เนี้ย
โดนไปกี่เหรียญละ
ค่ะ
น้องโดนไปห้าแล้วพี่อะ โดนไปสองอ่ะไปต่อมาจะตามลุ้น มีมีคนมีคนไปสู้แล้วมาก็ไปแอบดูก็เห็นมาก็ตกใจเลย เขาโดนไปแล้วห้า เขาบัสโดนไปเท่าไหร่แล้ว
ตัวนี้ขี้ไปเลยไหม
โดนโดนไปแปด
บัสโดนไปแปดแล้ว
ตัวนี้ขี้ไปเลยไหม
คีบได้เลย คีบเลยเนี่ย มาแอบลุ้นคนเดียวนะคะ เป็นไงคะ
โดนโทษอ่ะจะโดนเราโดนโทษเลยอ่ะมาทำไม
มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ
มาทำไม
อดค่ะอุ้ยสวยมากเลยพี่นาเอานี่ดิสีส้ม
ยังไงก็ต้องเอาไปแลกอยู่แล้วอะ
อันนี้เทคนิคเหรอ หยอดเลยหยอดเลย โอ้โห สีนี้น่าจะได้นะพี่นัท น่าจะได้ดูแล้ว
หลายเหรียญมาก
เหรอสีนี้เหรอ อุ๊ยใกล้แล้วเห็นไหมใกล้แล้วลูก
หมูหมูนำมาแล้วไหม
<laughs> หนีแล้วค่ะหนีอีกแล้ว มีเทคนิคอะไรไหมคะ มีเทคนิคอะไรไหมคะในการหนี
เมื่อย
เมื่อยอ๋อไม่มีเทคนิคอะไร ตอนนี้เมื่อยมานั่งพักก่อนหรือว่าตังใกล้หมดน่ะ
เหลือแปดเหรียญ
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
ตะโกนทำไม
<laughs> คนเยอะมาก ยังกลับมาแจกฟรีเล่นฟรีกัน เสียเงินกันเยอะนะแต่ละคน ตอนนี้เราเรานั่งดูลาดราวก่อน
นั่งนั่งรอคนเหรียญหมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปช้าคนอื่น
ตู้ตู้ อ่า อ่าอ่าเดี๋ยวก็ไปไปหยอดในตู้ของเขาใช่ไหม ใช่ปะ
เราทุกคนเหรียญหมดก่อนเดี๋ยวรอแบบเหลือคนเดียวแล้วก็ช้าเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อเทคนิคคือนั่งจ้องว่าใครหยอดเยอะในตู้นั้น
รอ